นวัตกรรมสังคมเรียนอะไรบ้างนะคะ
จบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
สามารถกู้เรียนได้ไหมนะคะ
ระหว่างที่เรียนวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พี่แบมนะคะ มาจากวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมค่ะ นิยามคำว่านวัตกรรมสังคมคืออะไร สร้างนักคิดผลิตผู้นำสู่สังคมธรรมาธิปไตยค่ะ ระหว่างที่เรียนวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง ลงพื้นที่หาประสบการณ์จริง ผสมผสานกับเหตุการณ์ทางสังคม เช่น เหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆ การเรียกร้องสิทธิ และนำไปสู่การแก้ไขลงมือปฏิบัติค่ะ จบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง สายราชการก็ได้ นักการเมืองรุ่นใหม่ก็ดี หรือจะเป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการก็ดีค่ะ เพียงแค่จุดไฟในตัวคุณ และกล้าที่จะลงมือทำค่ะ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของเรานะคะ เปิดรับทุกสายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายศิลป์ สายวิทย์ สายอาชีวะนะคะ แล้วก็กศนก็เปิดรับนะคะ
ก้านเตยค่ะจากวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม นวัตกรรมสังคมเรียนอะไรบ้างนะคะ นวัตกรรมสังคมนะคะ เรียนทั้งสามศาสตร์สามด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม ได้ลงพื้นที่ทำงานพบปะพี่น้องกับชุมชนจริง ๆนะคะ และด้านธุรกิจนะคะ ได้ทดลองปฏิบัติงานนะคะ ทดลองการเป็นผู้ประกอบการจริง ๆ ค่ะ ส่วนในด้านของการเมืองนะคะ ได้พบปะกับนักการเมืองนะคะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันจริง ๆ ค่ะ จุดเด่นของวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมที่ที่อื่นไม่มีนะคะ หนูนะคะมองภาพเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สามารถฝึกงานได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมธุรกิจหรือการเมือง เราสามารถเลือกฝึกงานนะคะ ได้ตามความสนใจของเราเลยค่ะ แล้วที่นวัตกรรมสังคมของเรานะคะ ยังฝึกทักษะ soft skill นะคะ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือว่าทักษะการใช้ชีวิตที่ที่อื่นไม่มีสอนอย่างแน่นอนค่ะ อาจารย์ในนวัตกรรมสังคมนะคะ น่ารักใจดีเป็นกันเอง เพราะว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ บอกเลยนะคะว่าเต็ม สิบ ให้ร้อยไปเลยค่ะ สามารถกู้เรียนได้ไหมนะคะ ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมนะคะ สามารถกู้เรียนได้ค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่าเทอมของวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมรังสิตนะคะ สามารถติดตามนะคะได้ที่เว็บไซต์มรังสิตด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีความชอบหลากหลายเหมือนพี่นะคะ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมนะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ ที่จะทำให้น้องๆนะคะ ได้มาเรียนรู้พบปะกับครอบครัววิทยาลัยนวัตกรรมสังคม แล้วพบกันที่วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมรังสิตนะคะ บ๊ายบาย